กินเอาให้มัน เอาให้มันเอาให้มัน ให้เขากิน
ให้เขาไปเลยเขาคาบเอาแล้วก็ปล่อยเลยลูก
เฮ้ย ให้ตามอีกเอาให้ตามอีกอันนึง เอาตัวไหนให้ตัวไหน ให้ตัวนี้ไหม ฮะ
ให้แต่แคทตัวเล็กเพราะว่า หนูชอบ
ฮะ ให้เขาสิ
โอ้ยคุณ
อ้าวแมงกะพรุนอยู่ไหนคะ
หนูกลัวหนูก็เลยอยากเล่นตรงนี้
น้องมะปางสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ สนุก ยิ้มหวานๆหน่อย ยิ้มหวานๆหน่อย
โอ้โหคือใหญ่มาก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อันนี้อยู่ที่หาดน้ำใส
นี่เด็ก
<laughs> เค็มไหมคะ เค็มไหมคะ ถ่ายรูปมองพ่อดิ ยิ้มหวานๆส่งใจปิ้ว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 
ถ่ายรูปจิ้มขิงหน่อยขิง
พี่น้ำขิงทำอะไร
หายไป
ขาพี่น้ำขิงหายไปแล้วทำยังไงดี มาปางขาพี่น้ำขิงหายไปแล้วทำยังไงดี พี่น้ำขิง ขยับไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ดูขาจิ้มขิงหายไปแล้ว
มาปางขาพี่น้ำขิงหายไปแล้วแต่ว่ามาปางไม่สนใจมาปางเล่นไปตักน้ำมาใส่ถังอย่างให้เต็ม
พ่อคนให้หนูหน่อย
ออกมาสิออกได้ไหม
ได้พ่อคนให้หนูหน่อยมันหนาวเกินไป
ออกไม่ได้เหรอ
น้องมาปางเล่นน้ำเหรอคะ ไหนตีน้ำให้แม่ดูหน่อยตุ๊บปังตุ๊บปังตุ๊บปัง
มานอนกับปางแล้ว
ตัวอะไรก็ไม่รู้ต้องข้าม
ไม่เอาเข้า มีพิษมีพิษ
ให้ดูตัวตรงนั้นนะพ่อ
นี่
ตุ๊บปังตุ๊บปัง
โอเค เนี่ยน้องเล่นกับน้องเนี่ย
น้องมาปางสนุกไหมคะ
นอนเลยคุณนอนเลย ขี้ขี้
สนุกไหมคะ ไม่เอาลูกไม่เอาอะไรก็ไม่รู้มาปางไม่จับหรอกค่ะ
ที่
อือหรือเปล่า อือคนอื่นอย่าไปจับนะ เศษกิ่งไม้เปื่อยลูก อ่ะนอนท่าเดิมเร็ว นอนท่าเดิมเร็วหันหน้ามาหากล้องแม่ด้วย <laughs> อ่ะตีปังตีปังตีปัง
นอนแบบน้องนอนแบบน้อง
โอ้โหมาทะเลครั้งแรกทำไมรู้เล่นเนี่ย เอ้ยขิง น้ำขิงน้องสกปรกแล้ว ทำให้ฟังหน่อยมันนี่คืออะไร
อันนี้คือสลัดพวงองุ่นเอาไปจิ้ม
นี่คือสลัด
กับน้ำจิ้มแบบนี้
แล้วก็กินโอ้โหดูท่ากินคือเขารู้จักมาจากอะไรนะคะ
ดาววิทยาศาสตร์น้อย
เรารู้จักมาจากวิทยาศาสตร์น้อยเขาเป็นคนแนะนำแล้วก็อยากแล้วก็บอกวิธีการกินด้วยแม่ไม่รู้จักนะเนี่ย
ถ่ายเสร็จยังอ่ะ
ถ้าเบื่อ
อยู่ที่สวนไดโนเสาร์อะไรคะ
ก็น่ารักใช่ไหม
น่ารัก
แต่ตัวนี้หลับอยู่
ตัวนี้ชื่อว่าคาราซอโล โลฟัส
เอ้ยไปใกล้ไปใกล้มันทำไม นะ
บ๊ายบา
เดี๋ยวก็กินหัวแม่หรอก
ย บ๊ายบาย
เดี๋ยวมันก็กินหัวแม่แม่ไปใกล้มัน
ตัวนี้ก็ตัวจิ๋ว
แต่ตัวนี้ก็ตัว นี่
ตัวนี้ชื่อว่าลงนามาบ๊ายบาย บ๊ายบายไม่มีอาหารให้กินหรอกนะ
ไม่
น้องปางกลัวไหมคะ กลัว ไม่กลัว ไปดูกันต่อไปดูโอลาโนซอรัส โอลาโนซอรัส
ตัวอะไรอย่างขนาดนี้กินหัวหนูไหมเนี่ย
กินดิ ถ้าเกิดว่าเป็นของจริงมันจะกินคนนะ แต่ตอนยุคนั้นน่ะไม่มีมนุษย์ เป็นยุคแดง
น้องขิง น้องขิงนะ <laughs> เออ
เดี๋ยวคอยที่ตรงนี้แหละน้องปางไปยืนกับแม่ ไปยืนกับแม่เดี๋ยวเขาลง วาย ลูกปลาคิโอซอรัส แห่หันหน้าไปหาพ่อ
พ่อพาหนูออกไปหน่อยหนูกลัว พ่อพาหนู
ลงอ๋อโอเคปล่อยมือแม่ก่อน อันนี้ชื่อสเตโกซอรัสนะ ไทเซอรัส
เออไทรเซราทอปเหรอ
เก็บหมวกเร็ว หมวกมาก่อน
เอาอะ
แท็กทีแรโนซอรัส
ดูดิฮันโนซอรัส
อืมอัลโลซอรัส
อะไร
ฮานโนซอรัส
ดูเจ้า
ฮะน้ำด้วยออกมาเดี๋ยวไม่สบาย อายน้ำ รีบไปรีบไป
วิ่ง
มันชื่ออะไร
ตัวนี้มันดู
มันคือของปลอมน้องมะปาง ขวัญเอ้ยขวัญมา เสียงมาจากก้อนหิน ตอนนี้เด็กๆทั้งสองคนกลัวมาก ดึงมือแม่ค่ะ มันเหมือนนกอเมซอนเลยนะ ช้างร้อง ฟังช้างร้องเสียงช้างร้อง
พี่น้ำขิง พี่น้ำขิง
สนุกไหม
พี่น้ำขิงขึ้นอะไรลูก
พี่น้ำขิงขี่อะไรอยู่คะ ขี่ช้างอยู่ที่ไหน
แม่ไปพูดคนที่อื่น
ขุดด้วยกัน
ไม่ได้ผมได้ทำไม่ได้
เจอฟอสซิลไหมน้ำขิงเจอหรือเปล่า
ว่าขอตรงนี้ก่อน ไอ้เจ๊ว่าขอตรงนี้
แม่ให้เวลาตรงนี้ประมาณ40 นาที
ป้าปางเจอฟอสซิลไหมลูก
เจ๊แม่ แม่ขอตัวได้ไหม
พี่น้ำขิงไม่เห็นหน้าเขาเลยอ่ะ
ฮะ ให้สาวไปแล้ว
<laughs> ไดโนเสาร์เดินไปแล้ว เขาเดินตามผู้ชายคนนั้นไปแล้ว
เฮ้ยนี่ไงก็
ไปกันเลย
แม่สาว
มาอีกแล้วตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยพันธุ์อะไรเนี่ย ว้าย
จับมือได้อ่ะ แม่จับมือได้อ่ะ
เอาดิกล้าเปล่า ว้าย พี่น้ำขิง
พี่ขิงพี่ขิงพี่ขิงจับเอาลูกหัวได้พี่ขิง
แดนแดนแดน
ว้าย นี่อ่ะเอา กระดาษ อ่ะ เบาๆนะคะเด็กกลัว อ่ะเอาใส่ฟันเอาใส่ฟันเขา
นี่ให้ได้สาวหน่อย
หนูไม่ชอบ
เอาใส่ปากดิ
<laughs> อยากทำแต่ก็กลัว เขาก็ค้างไว้อ้าว อย่ากัดปอป้อนะ บ๊ายบาย ขอขอบคุณด้วย
เขาขอบคุณด้วยอ่ะ
น่ารักมากเลยบ๊ายบาย
จับหน่
เอ้ยระวังหางไดโนเสาร์นะ บ๊ายบาย
เฮ้ยเลยเปล่า
<laughs>
หางดิ ฟางหรือหาง คือ ขิง
ไอ้จิรู
พี่โคตรจะไม่โคตร
เอ้ย
ไอ้จิรู
จิ๋วดูพี่น้ำขิงขึ้นดิ พี่น้ำขิงไม่เห็นกลัวเลย จิ๋วอยากนั่งตั้งพี่ด้วย
ชอบไหม
ชอบไหมคะ พี่ขึ้นชอบไหมคะ ดูหน้าคนชอบดิ
ขิง
หางมัน
ตัวนี้มันชื่ออะไรอะขิง ขิง กินพืชหรือกินเนื้อเนี่ย นิ่งไปละ นิ่งไปละ
เฮ้ย หางมันโยกด้วย มันโยกแรงไหมพี่น้ำขิง พี่น้ำขิงอุ้มลูกไดโนเสาร์เหรอคะ โอ้โห พี่น้ำขิงไม่กลัวไดโนเสาร์เลยอ่ะ
แม่น่ารักไหม
น่ารัก
แม่มาจับดู